อันนี้จะเป็นวิธีเข้าเกมโดยใช้ Tunnel Bear นะครับ เข้ามาแล้วมันจะมันจะเข้าไม่ได้เป็นแบบนี้ ให้เปิด Tunnel Bear ขึ้นมาครับผมผมเลือกเป็นเยอรมันนะครับ แล้วก็เปิด ใช้ตัวฟรีก็ได้นะครับ เราเปิดแบบนี้ พอ connect ปุ๊บเราก็กด confirm ใหม่นะครับ มันจะเข้าได้เรากด start to server เข้าเกม ของผมอะรอให้มันเข้าเกมก่อนแล้วผมก็ปิดหมี สักครู่นะครับ นี่เข้าเกมมาแล้ว ปิดหมี จะทำให้เราประหยัดหมีฟรีครับ